ครับเพื่อนๆอาบิวเรามาเปลี่ยนยอดกัน ต้นนี้คือลูกใหญ่ รสชาติไม่อร่อย ก็เปลี่ยนยอดเลยครับดูครับการเปลี่ยนยอดเราจะใช้กึ่งตะกล้องกึ่งเปสลัดเสียบข้างครับเสียบข้างเหน็บข้างดูครับ ให้กึ่งเปสลัดครับ เราจะเปลี่ยนดูครับมามุมนี้ตะกล้อง ให้ประกบเลยครับให้ประกบ เราจะเปลี่ยนเป็น3ยอดครับ ครับ เราต้องใช้แผ่นเล็บที่ใหญ่ ต้นมันเขาจะใหญ่ช่วงแรก ดูครับช่วงแรกจะรัดให้แน่นหน่อยครับ ให้แน่นหน่อยช่วงแรก พันไปเรื่อยๆข้างบนก็พันไปเรื่อยๆครับกันน้ำแผ่นเล็บรุ่นใหม่ ดูครับ ดึงครับ ดึงให้ประกบกันน้ำเข้าครับ ดูครับ กันน้ำเข้า แล้วก็ ครับ ดึงแบบนี้ครับจะให้ช่วงแรกจะยากหน่อยดูครับ เราจะติดเสียบข้างไว้3ยอดพันดีครับเอบิว โดยประมาณ1เดือน หลังจาก1เดือนสมมติว่าผ่านไปแล้วอธิบายคร่าวๆก็มากรีดที่ตายอดครับนิดหน่อย15วันถ้าเขียวก็แปลว่าติดครับ ถ้า15วันเริ่มจะคล้ำก็แปลว่า จบเอครับ ไม่ติด มาดูครับ ดูครับอันนี้คือเสียบข้างเอบิวหรืออาบิว ผ่านไปมา1อาทิตย์แล้วครับไปดูต้นที่ทำไว้เดือนที่แล้วครับ ครับผ่านมา1เดือนหลังจาก1เดือนเราก็สะกิดแผ่นเล็บครับ มันจะเขียวเข้ม ควัน เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงอันนี้ตะกล้องครับมุมบนครับ อันนี้เราจะไม่ตัดพ้นครับไว้พยุงตอน ยอดออกมาครับ ไปดูอีกครับ หลังจากผ่านไป2เดือนครึ่งครับ เมื่อแผลเขาสนิทเริ่มประสานติดก็ ตะกล้อง มาดูมุมนี้ครับเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจเราจะตัด กิ่งกระดงเลยครับแต่เราจะใช้มัดต่อใช้ไม้มาทาบแล้วก็มัด ต่อไปเราจะไม่ทำอย่างนั้นครับมาดูครับ ครับ ดูครับมันไม่ค่อยจะเห็นครับ นิดหน่อยครับ จะควันเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ จะตัดท่อน้ำเลี้ยง ให้ไปเลี้ยงส่วนล่างครับ เอบิล เพาะจากเมล็ดบางต้นก็รสชาติดีครับ แต่ต้นนี้ เราก็ไม่เคยทานครับ เพื่อการค้าเสียเวลาครับเราต้องเน้นสายพันธุ์ลูกโตและก็รสชาติดีครับ ครับต่อไปอีกประมาณ1 เดือน ก็จะผลิยอดออกมาครับแต่ห้ามเอาแผ่นเล็บช่วงล่างออกนะครับเอาออกแค่ช่วงบนถ้าไม่อย่างนั้นมันจะแห้ง ยอดจะแห้งตายครับประมาณนี้ครับ อันนี้เราจะไม่ตัดให้พ้น เราจะช่วยพยุงเหมือนกับต้นเมื่อตะกี้ครับ เอบิล ไปดูอีกต้นครับ ครับ อย่างต้นนี้ รสชาติไม่อร่อยลูกก็เล็ก เรามา อย่างนี้เราเรียกว่า ขวากเลี้ยงครับโดยประมาณเดือนครึ่งแผลเขาจะสมานซึ่งเราจะ ตัดกิ่งนี้ตัดไปขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ควั่นเหมือนกับเมื่อตะกี้ อันนี้เราก็ ประมาณเดือนครึ่งเราก็ตัดแล้วก็เอาไปปลูกต่อครับอันนี้คือการขวากเลี้ยงไปดูอีกต้นครับที่ขวากเลี้ยง ครับดูครับ จากการที่เราคัดสายพันธุ์ จะลูกดกลูกใหญ่ครับโดยเฉลี่ย ก็3 ผลมันอยู่ที่การบำรุงครับดูครับ นี่คือการขวากเลี้ยง กิ่งข้างล่างเราจะไม่เอาออกครับ ดูครับ ตากล้อง แต่ลูกเขาจะเล็กตัวนี้รสชาติก็ไม่อร่อยเราก็ต้องเปลี่ยนยอดครับเปลี่ยนยอดเพื่อสายพันธุ์ที่ดีขึ้นครับ ไม่ทุกต้นนะครับบางต้นเดี๋ยวไปดูอีกต้น บางต้นก็รสชาติดี ดูครับ หลังจาก ผ่านไป เกือบ15 วันก็แปลว่า น่าจะติดครับหลังจากนั้นเราก็ควั่นเหมือนเมื่อตะกี้ต้นนี้ รสชาติดีเปลือกหนายางเยอะ หลังจากนี้เราจะตัด เหลือไว้ต้นพันธุ์นี้ครับไปดูต้นที่รสชาติดีครับ ครับอย่างต้นนี้เพาะจากเมล็ดเหมือนกันแต่รสชาติเขาจะดีเปลือกบางแข็ง เนื้อข้างในเหมือน เยลลี่รสชาติหนึบอร่อยครับดูครับ ดูครับ แก้สายพันธุ์ดี นี่คือจากการเพาะเมล็ดเหมือนกันครับ ไม่เหมือนกันทุกต้น ครับ อย่างต้นนี้ ลูกเขาจะเล็กเปลือกบางรสชาติอร่อยมากครับหวานจัดกว่าทุกต้นเลยครับ จะค่อนข้างจะหวานรสชาติต้นนี้เราจะไว้ครับ ดูครับ จะละมุนมากครับเมล็ดเขาจะใหญ่ เมล็ดจะสมบูรณ์มากครับ ดูครับ ความแตกต่าง ผ่าแบบนี้บ้างครับ ดูครับ เปลือกเขาจะบาง บางมากและรสชาติจะหวานกว่าต้นอื่นครับ ซึ่งเราจะไว้เราจะไม่เปลี่ยนยอดครับ เอากับตากล้องชิมบอกความรู้สึกมาด้วยครับ
หวาน
หวานมากครับละมุนมากครับ แต่ละต้น ต้องคัดสายพันธุ์ครับเพื่อนๆสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายครับ อร่อยมากครับ ลูกเขาจะเล็กครับ ไม่เหมาะกับการค้าต้องลูกใหญ่ๆครับ แต่เราจะเว้นไว้ครับตัวนี้รสชาติไว้ทานเองครับ สวนคุณชายปลูกไม้หลากหลาย เพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ